สวัสดีครับนักฟังเพลงทุกท่านวันนี้ทางช่องประวัติศิลปินคู่แผ่นดินไทยขอนำเสนอเรื่องราวชีวประวัติของวัชระมานะชัยนักร้องจากวงดนตรีจุฬารัตน์และนักจัดรายการวิทยุชื่อดังอีกคนหนึ่งของวงการเพลงในยุคนั้นท่านมีชื่อและนามสกุลจริงว่านายวิทูลมีสุขเกิดปีพุทธศักราช 2488 ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเป็นบุตรของนายอนันต์และนางเชยมีสุขมีพี่น้องทั้งหมด4คนวิทูลเป็นบุตรชายคนโต จบชั้นประถมที่โรงเรียนวัดอุดมวิทยารามช่วงเรียนอยู่ชั้นป.4 พ่อกับแม่ได้แยกทางกันน้องๆจะไปอยู่กับแม่ส่วนตัววิทูลอาศัยอยู่กับพ่อและอาช่วงวัยเรียนต้องตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อไปเข้าคิวรับขนมปังมาขายโดยนำมาขายที่สถานีรถไฟหากำไรมาเป็นค่าเล่าเรียนจนกระทั่งคุณพ่อมาเสียชีวิตวิทูลจึงเดินทางไปอาศัยอยู่กับแม่และน้องๆที่จังหวัดยโสธรทำงานรับจ้างไปทั่วเพื่อหาเงินประทังชีวิตไปวันๆจนกระทั่งกลับมาทำงานรับจ้างอยู่กับอาเพื่อเรียนหนังสือต่อที่โรงเรียนสุธีวรราชรังสฤษฎิ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีแต่เรียนไม่จบต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพราะไม่มีเงินพอให้เป็นค่าเทอมจึงมุ่งหน้ามาหางานทำในกรุงเทพวันหนึ่งได้ยินวิทยุประกาศว่าวงดนตรีจุฬารัตน์มาทำการแสดงที่สทรท่าช้างช่วงนั้นตัวเองอยู่เขตวงเวียนใหญ่จึงมุ่งหน้าเดินทางไปจนถึงสทรท่าช้างไปถึงก็เห็นคนของวงดนตรีกำลังขนของกันอยู่จึงเข้าไปถามหาสุชาติเทียนทองซึ่งก่อนหน้านี้รู้จักกันในช่วงที่สุชาติไปถ่ายหนังทรพีร้องไห้เมื่อปี 2507 ที่จังหวัดยโสธรสุชาติเข้ามาทักทายพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งรอจนวงดนตรีทำการแสดงจบก็ขนของกันเพื่อไปเดินสายใต้ต่อวิทูลจึงขอร้องสุชาติให้ฝากเป็นเด็กรถกับครูมงคลอมาตยกุลให้และครูก็รับเข้าวงดนตรีจุฬารัตน์ไว้และพาการเดินสายใต้ไปในคืนนั้นเข้ามาอยู่ในวงช่วงแรกๆก็ช่วยเขาขนของขนเครื่องดนตรีวิ่งซื้อของต่างๆที่นักร้องในวงต้องการทำอยู่แบบนี้ประมาณ2 ปีกว่าๆก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนักร้องกับเขาเพราะครูมงคลบอกว่าเป็นเด็กรถน่ะดีแล้วเนื่องจากเสียงไม่เหมาะกับการร้องเพลงสักเท่าไหร่แต่ด้วยความพยายามได้เบี้ยเลี้ยงวันละ5 บาทก็เช่าเสื้อนอกของนักร้องในวงออกไปร้องเพลงมาร์ชหัดตีกลองทอมและออกมาร้องเพลงคั่นเวลาบ้างจนกระทั่งสุชาติเทียนทองลงทุนทำแผ่นเสียงเป็นของตนเองและแต่งเพลงให้ร้องหนึ่งเพลงชื่อเพลงพลทหารโคง
ฉันเป็นหนุ่มชาวสุพรรณเพื่อนเพื่อนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าโคง ชื่อจริงๆที่สาวๆลุ่มหลงชื่อว่าปูระหงที่สาวที่วงลุ่มกัน
เป็นเพลงแรกในชีวิตที่บันทึกแผ่นเสียงและใช้ชื่อการร้องเพลงนามว่าวัชระมานะชัย เมื่อแผ่นเสียงวางจำหน่ายไปแล้วก็ยังไม่มีโอกาสออกมาร้องเพลงหน้าเวทีเนื่องจากช่วงนั้นนักร้องในวงที่ติดอันดับมีจำนวนมากจนกระทั่งมาร้องหน้าเวทีครั้งแรกที่ปชส.7 ใต้สะพานพุทธจนครูมงคลเห็นมีความพยายามจึงให้ขึ้นร้องเพลงหน้าเวทีมาตลอดและเพลงก็เป็นที่รู้จักพอสมควรแต่ไม่ถึงกับโด่งดังมากเท่าไหร่ด้วยความที่อยู่ในวงนานพอสมควรจึงเริ่มเบื่อคิดว่าเป็นนักร้องไม่รุ่งแน่คงสู้เขาไม่ได้จึงหันมาเล่นตลกเป็นโฆษกหน้าเวทีและฝึกจัดรายการจนเป็นที่ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้เดินสายอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์หลายปีก็ออกมาอยู่กับวงดนตรีสุชาติเทียนทองซึ่งแยกตัวออกมาตั้งวงเป็นของตนเองอยู่ในวงก็ร้องเพลงและเป็นโฆษกตลกหน้าเวทีได้ระยะหนึ่งก็ออกจากวงจนกระทั่งประจวบจำปาทองได้มาทำสินค้าแป้งหอมจำปาทองจึงมาอยู่กับประจวบจำปาทองก็เริ่มจัดรายการวิทยุที่ททท.และทำรายการอยู่สถานีวิทยุขสทบ.จัดร่วมกับเนรมิตจำปาทองหอมลูกเขยผู้ใหญ่บ้านจัดรายการเพลงและเดินสายไปกับวงดนตรีจำปาทองอยู่หลายปีก็หันหลังให้กับวงการเพลงและมาประกอบธุรกิจขายของทะเลและวิ่งรับส่งของทะเลอยู่ที่ตลาดบางปะกงจนกระทั่งได้ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ที่บ้านแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราจึงทำให้เสียชีวิตลงหากการกล่าวประวัติข้อมูลของท่านผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหลังจากที่ทุกท่านได้รับชมรับฟังประวัติของนักร้องนักแต่งเพลงแล้วนะครับเรียนเชิญท่านเข้าไปรับฟังผลงานเพลงของแต่ละท่านได้ทางช่อง YouTube นกพิราบขาวและขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณครับจำผมได้ไหม ก่อนเป็นเพื่อนใจกับคุณเมื่อชั้นป.4 อยู่ห้องเดียวกันนั่งเรียนคู่กันทุกที ตั้งแต่ออกชั้นป.4 จากกันหลายปีเพิ่งมาเจอ